อยู่ที่วัดไผ่แขกนะครับ อันนี้หนึ่งนะครับท่านไข่นะครับ จับแล้วครับท่านผู้ชม นี่คืออยู่ที่วัดไผ่แขกก็เป็นเซียงซีจริงๆนะอยู่ริมน้ำเนี่ย นะครับ ที่ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็มีเลขจริงด้วย เห็นไหม เนี่ยมีเลขจริงนะครับ แล้วก็จะเป็นต้องต้องเขย่านะครับ ครับที่ให้กันแม่นๆนะครับ ท่านผู้ชม พี่ไข่เด็กวัดเจดีย์นี่นะเนี่ยของเล่นเขาเต็มเพียบอัตราศึก นะท่านผู้ชมอยู่ที่ไหนก็คงจะรู้จักแล้ว นะครับท่านผู้ชม ยังหนักใจอยู่ฮะเนี่ยเซียงซีเนี่ยจะเขย่ากันยังไง นะครับ เขย่าไม่ได้อันเนี้ย เขาบอกถ้าเขย่าได้จะถูกเลยนะ เออจะถูกเลข นะครับ โอ้โห สูงกว่าผมอีกเลย เขย่าไม่ได้ นะครับ อย่างทียักษ์ สูงกว่าผมอีกครับเนี่ยเซียงซี นะนี่ขออนุญาตเขย่าอย่างนี้แล้วกันนะ หนึ่งครับ ก็มีเลขติดไว้ให้ด้วย